ครับเพื่อนๆตอนนี้เราจอดอยู่ที่นะครับ บ่อเกาะพันขันนะครับนะเป็นบ่อน้ำตาน้ำที่ไม่มีวันแห้ง เป็นอารยธรรมนะครับ สมัยนครจำปาสีนะแห่งภาคอีสานนะครับ อยู่อำเภอหนองฮี ร้อยเอ็ดนะฮะ มาชม บารมีนะครับ พ่อปู่นะครับสุวรรณศรีสุวรรณนาคราช และก็แม่ย่าคำแก้วนะฮะ บ้านไว้สวยงามมาก เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆลงไปดูบ่อน้ำพันขัน เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ ไม่แห้งนะฮะ เป็นเมืองโบราณนครจำปาสีแต่เราลงไปด้านล่างกัน ผมกำลังเดินลงมานะครับ เพื่อนด้านล่างนี้เป็นบ่อน้ำนะฮะเห็นไหมฮะ มีน้ำอยู่ เป็นตาน้ำนะฮะไม่แห้งนะฮะก็สามารถตักขึ้นมาได้ ถ้าหน้าน้ำเยอะก็จะเยอะหน่อย น้ำน้อยก็จะน้อย นะครับ นะพรมปะพรมขอพรอะไรก็ได้นะฮะ